มึงให้กูทำไม
ฮะ
เอาไปละ
อย่าได้ทำไม
โว้ย
อย่าทำไม
ส่ง ไปแล้วโอ้
เฮ้ยถาวรถาวร
คลิปนี้นะครับผมแอบมาเล่นคอมการินอยู่นะครับผมจะมาขโมยเพชรของการินนะครับที่อยู่ในเกม Free Fire นะครับคือการินตอนนี้นะครับมันมีเพชรอยู่ประมาณ สามหมื่นหกพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง นะครับการขโมยเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับแต่สิ่งที่ผมทำเนี่ยก็คือมันเป็นการแบบว่าเล่นงานคืนนะครับเพราะหลายคลิปมากเลยที่มันมาเกรียนผมเนี่ยผมก็จะลองเกรียนมันคืนบ้างโดยการขโมยเพชรไม่รู้ว่าจะแกล้งอะไรมันดีนะครับเพราะวันๆมันเล่นแต่เกมไงอ่ะการขโมยเพชรเนี่ยมันไม่ยากเลยนะครับเพราะว่าผมมีเพื่อนในเกมมันนะครับอ่ะผมก็จะมาส่งของขวัญนะครับดูนะครับว่าอันไหนส่งได้บ้างนะครับอ่านี่ไงฮะอ้าวโอ้แต่ละอย่างครับโหเยอะจัด นะนี่ไงอันนี้เป็นพันส่งหมดนี่ก็เป็นหมื่นเพชรแล้วนะ
เสียขา เสีย
<laughs> อะไรอะไรครับอะไร
เสียหนูหนูหนูอยากได้มั่งอะเสีย
โอ้ผู้ร่วมอุดมการณ์อยากได้เดี๋ยวกูกูขอส่งกูก่อนอ่ะ
<laughs>
เพราะอันนี้ผมจะมาส่งอันแรกเลยนะครับทุกคนคือคือส่งอันไหนวะ ส่งท่าทางผมไม่เคยมีท่าทางเลย
เฮ้ย
มาเดี๋ยวกูขอส่งอันนี้ของมันก่อน
เรียบร้อย
อะไรวะ
เออ
อีอีก็ได้ อ่าอีอี
วัตถุ
ส่ง ไปแล้ว
Oh my god
เป็นเพื่อนที่น่ารักจังเลย <laughs> อีกอีกอีกนับด้วยกันนะครับว่าผมส่งเฮ้ยทำไมมันศูนย์บาทอะ อะไร
เปลี่ยนนะ
ฮะ
เอ้ยเอ้ยสวยดีอะตัวเนี้ย
ไอ้ตัวละครนี้จะได้นะ
เออ
อะไร
ไม่มีอะไรกำลังกำลังนั่งนั่งสมกันอยู่
ไอ้ตัวละ
เฮ้ยตัวละครนี้เท่นะ
ครนี้เท่นะ
เออตัวละครนี้เท่นะ
พี่เก่งเล่นโหดเกิน
อืม นี่นะนี่นะ กันนี้
อืมแมวน่ารักนะ
แมวน่ารักนะแมวน่ารักนะ
เฮ้ยแมวสวยนะ
โอ้แมวสวยแมวสวยนะโอ้ยแมวสวยนะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยสวยสุดยอดนะ
โอ้โหตัวละคร
โอ้โอ้โอ้ไม่ชอบ
อันนี้ทำคลิปอยู่เออทำคลิปทำคลิปแกล้ง
เฮ้ยตัวละครสวยนะ
อ๋อตัวละครสวยนั้นเนี่ย
ตัวละอุ้ยอุ้ยลงคลิปใหม่ลงคลิปใหม่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยลงคลิป
โอเคครับต่อไปต่อเลยต่อเลย
โอเคครับต่อต่อต่อ เอ้าโอ้ ของกากโอ้
เกิดนะ
ส่งแค่สามอันเอง
เออส่งได้สามอัน
มันมันส่งได้แค่สามครั้งใช่ป่ะ กูเกลียดมันแม่งเลยอ๋อเอาปืนที่เปล่าเอาปืนที่เปล่า นี่ เกิดเอาดิ
เฮ้ย
ไม่
ไม่ได้เลยเลย
เอาไป
นี่ มึงเอาไว้นี่
เยอะ
โอ้ไม่ได้ถาวรว่ะ โอ้กาก
ไอ้เหี้ยเกลืออะไรเนี่ยคนดูบอก
เอาดิเอาดิ
เอาปืนอื่น
เอาดิ โอ้กูกูดวงไม่ดีว่ะเฮ้ย
ก็พี่มือไม่ดีอ่ะโอ้นี่นี่แบบ
มานี่มานี่มานี่เฮ้ยอย่ามายุ่ง
โอ้ขอเล่นมั้งดิ
แต่พี่เอาพัน ไม่โถไม่มีถาวรเลย โอ้กากอ่ะกูให้
อันนี้อันนี้อันนี้
เอาเอาหมดแค่ห้าพันพอเก็บไว้สามหมื่น อ่ะไป
ห้าพันก็เยอะไป
ปึ๊บ โอ้มันเป็นเปี้ยง เฮ้ยถาวรถาวรจูจู
เฮ้ยถาวรป่ะ
เป็นไงเป็นไงเก่งอ่ะอืม
ไปเลย อ่าต่อต่อต่อเดินต่อเดินพอละ
โอ้
ไม่ปฏิเสธเลยโอ้เชิญอะไรเนี่ย อันนี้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 เอาทองเอาทอง
ก็บอกมือดีมือดีไม่ชอบอันเนี้ย
เออเอาดิมันมีแล้วหรือเปล่า
ไม่น่าจะสุ่มไม่ได้
เหรอ
ชู
โอ้หมดอ่ะไอโอ๊ตไอโอ๊ตดิมาไอโอ๊ตต่อ
โอ้ไม่ได้ถาวรหนึ่งว่ะ
อ่ะโอ๊ตเอาสีทองอะไรเงี้ยเหรอ
เออ
เอาให้เอาให้เหลือสักเอาเลย
โบ้งไอ้สัส
เดี๋ยว โอ้โห
เราไม่มีถาวรเลย
ไม่ได้เลย
โอ้โหเหี้ย
ไอ้เหี้ยเราดวงไม่ดีกัน
เออดวงดีนะ
อ่าดวงดีไอ้เหี้ยนี่กูชอบสีทองอ่ะ
วันเกิดพ่อวันเกิดพ่อ
เฮ้ยสายฟ้า
มีไฟ
เฮ้ยสวยว่ะ โอ้
โอ้
เหี้ย
อ๋อมีแล้ว
เอามีแล้วเหรอเอาไอ้สัตว์
เออ
โอ้จบแล้ว
ไอ้สัตว์เออ
นี่มึงต้องดูตรงนี้ด้วยไปกดไปอันนี้ใหม่กดไป
มันมีเห็นอยู่เห็นอยู่
อ๋อมีแล้วไอ้สัตว์เอ้ยกูก็ไป
โอ้ยโอ้ยทองสายฟ้าน่าสวยนะ
หกร้อยเพชร
อันนี้ก็มีเลย
หกร้อยเพชรซีอะไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรอยากได้นาฬิกาอยู่แล้ว
อืมรวย
เอออันนี้อันนี้ไม่มีลาย
ไม่ต้องไม่ต้องเอาปืนไม่ดีไอ้เหี้ยจะ
อันนี้สามร้อย
เป็นไหมเนี่ย
มาทำเหี้ยอะไรเอาปืนที่จะได้ใช้ดิเนี่ย
ห้าสิบเอง
อันนี้เหรอ
เออเหี้ย
มีแล้ว
เออนี่นี่นี่
ลูกซองลูกซองอยากได้ลูกซอง
เฮ้ยซองไฟฟ้า
เอ้ยไฟฟ้าเท่อะดิ
ปึ๊บ เพียง
บูม
อู้เลย
จุ๊จุ๊
โอ้ไม่ได้
จุ๊
ไม่ได้มาอันสุดท้ายละ พอละอันนี้ผมต้องการอันนี้ให้เอาให้มันได้
สี่ร้อยอะ
เฮ้ยมันมีแล้วนี่หว่าไอ้เหี้ย
เออ
ไอสัตว์กูสุ่มตั้งนานควาย
ควาย
โอ้ยสักพันเพชรเมื่อกี้
ห้าพันเพชรหมดไปทันที โอ้มาแล้วก็ก้อย
เอ้ยถาวรเอ้ย
ติ๊กรูเฮ้ยกูดวงดีอยู่นะเนี่ย
คุ้ม คุ้มแล้ว
ผมว่าตรงนี้คุ้มแล้วคุ้มแล้ว
คุ้มละกูว่ามันคุ้มเพราะว่าของกูไม่คุ้มอ่ะโอเค เดี๋ยวผมก็เดี๋ยวค่อยมาดู กันว่าปฏิกิริยามันเป็นไง ทิ้งไว้ทิ้งไว้ไปละไปละไปละ ออกเกม ละ แค่นี้แหละมาอีกวันหนึ่งแล้วนะครับผมคือเมื่อวานเนี่ยผมบอกเลยครับผมแกล้งยังไม่สำเร็จนะครับเมื่อวานนี่มันพลาดด้วยคือพลาดตรงที่ว่าแม่งเสือกเป็นวันลอยกระทงแล้วมันก็ชวนผมไปลอยกระทงแล้วก็ไม่ได้มาเล่นเกม Free Fire ก็เลยไม่เห็นนะครับแต่วันนี้เนี่ยผมก็จะแล้ววันนี้ผมจะทำให้มันเห็นจะๆนะผมจะเปิดเกมนี้ค้างไว้เลยนะครับคือเกม Free Fire ค้างไว้ให้มันเห็นว่าเพชรมันลดไปเท่าไหร่เดี๋ยววันเนี้ย มันส่งได้สามครั้งนะอันนี้ผมรู้ละผมก็จะมาส่งใหม่นะครับโดยการส่งของแพงไปเลยเมื่อวานเราส่งแค่สามชิ้นนี้ใช่ป่ะแต่ผมว่าผมจะส่งไอ้พันสี่เก้าเก้าเก้าเนี่ยไปหมดเลยชอบตัวผู้หญิงว่ะส่งตัวผู้หญิงมาให้ตัวเองแหละมาลองดูเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันส่งหลายอันได้ เฮ้ย มันส่งหลายอันได้เหรอเฮ้ย เอาเดียวพอเดียวพอเราไม่เอาเยอะเราไม่เอาเยอะ อ่าโอเคส่งหลายอันได้ผมเอาแค่นี้ก็พอเอาของแพง ปั๊บลดไปครับปุ๊บ โอเคส่งไปสองอันแล้วครับอันสุดท้ายเนี่ยผมจะให้น้องแล้วนะครับให้เวลให้มันชุดผู้หญิงแล้วกันนะ มันชอบตัวผู้หญิงมันเป็นเกย์หรือเปล่าเนี่ยโอเค ปั๊บโอเคแค่นี้นะครับทุกทุกคนอันนี้ก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์นะครับในการเกรียนเพชรคือกูเกรียนไปประมาณหมื่นเพชรละหมื่นเพชรจริงๆนะเว้ยเมื่อวานนี้มันผมเอาไปห้าพันวันนี้ผมเอาอีกห้าพันก็รวมรวมเป็นหมื่นเพชรเดี๋ยวตอนนี้ผมก็ต้องทิ้งคอมไว้อย่างนี้นะครับผมจะเปิดจอไว้อย่างนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าถ้ากาลินมันเดินเข้ามาเห็นเพชรมันเหลือแค่สองหมื่นห้าเนี่ย มันจะหัวร้อนหรือเปล่า ทิ้งไว้อย่างนี้แหละ
Two thousand years later.
อ้าว หน้าต่างใครไม่ได้ปิดเลย เต้ง ออกไปกินข้าวข้างนอกปะ
ฮะ
กินข้าวข้างนอกไหม
ไปไหมหิวเหมือนกัน
ฮะ
หิวแล้วเนี่ย
เออ Vida bala novita Lola a emon. อืม โอ้โหเหี้ย อ้าว ใครเปิดเกมทิ้งอะ เตงมึงเล่นเกม Free Fire มึงไม่ปิดทิ้งให้กูวะ แอน
อะไร
มึงเข้าเกม Free Fire มึงไม่ปิดให้กูอะ
กูไม่ได้เล่น
อะไรกูออกไงนะ มึงดูอะไร อ้าว เหมือนเพชรกูหายวะ อ้าว อ้าวเพชรกูไปไหนวะเนี่ย หายไปไหนตั้งหมื่น ซื้อเลยวะ แอน แอน มึงใช้เพชรกูเหรอ
กูยังไม่ได้ใช้เลย
เอาเพชรหายอ่ะ กูไปซื้อแล้ววะ
อะไร
แอนมันเอาเพชรกูไปใช้เนี่ย
ทำไมเพชรอะไร
เพชรกูหาย
เอาทำไม มึงมันมันจะต้องใช้เหรอ
เออไม่ได้ใช้หรอกกูว่าไม่ค่อยได้เล่นแต่เพชรกูงงเพชรกูหายไปไหนวะ
หายจริงไหม
ตอนแรกกูกูไม่ได้เล่นไง Free Fire เดี๋ยวนี้
เออ
จำไปกูล่าสุดกูไปซื้ออะไรไว้ยังหล่อนใช่ไหมเนี่ย
คงไม่ค่อยได้เล่นนะเห็นมันไม่ค่อยมี
แต่ล่า
อัปเดตเลย
ล่าสุดกูซื้อ
เฮ้ยแต่ปืนมึงทองนะเนี่ยมึงเอามาจากไหนวะ
อะไรวะ
รู้สึกว่าแบบมึงสมได้เปล่า
กูไม่เคยซูม มึงขำอะไร
ขอไม่ใช่ปืนทองเท่นะว่า
อ๋อดีดี <laughs> ว่าไม่ใช่ละมึงสุ่มวะ กูรู้ละเพชรกูหายมึงไปสุ่มเอ้ยกูไม่เคยได้ปืนนี้เลยนะ
กูสุ่มกูสุ่มได้ก็ไปสุ่ม
เอา
โอ้ปืนทองให้กูได้ปืนถาวรตั้งเยอะ
เดี๋ยว ปืนไหนวะ
ปืนหลายหลายปืนอยู่
แพ็กเกจมันมาใหม่ให้สุ่มเลยเนี่ย
เออใช่
เอ้า มันตั้งหมื่นเพชรเลยเหรอ่ะ
กูสุ่มกูสุ่มไปนิดนึง
กูว่าไม่ใช่ละมึง
กูส่งกูส่งตัวละคร
เอาไปส่งนู่นส่งนี่ละไอสัตว์โอ้
กูส่งนิดเดียวมันส่งได้แค่สามสามครั้งต่อวันเอง
ยเหี้ย โอ้มึงก็เหี้ยเกินมึงก็ไม่บอกกูเลยเนาะ
เออกูกูเกรียนเล่นเล่นกู
โอ้ยเหี้ยถ้ามึงจะเกรียนกูอย่างงี้
เอาถ้ามันกูนึกว่ามันจะหัวร้อนกว่านี้นะ
ถ้ามึงจะเกรียนกว่านี้กูว่านะมึงแฮกให้หมดเลยดีกว่าไหมสัตว์กูน่าจะหัวร้อนกว่าเดิมอย่างเงี้ยแต่แต่มีใจบุญเหลือให้กูด้วยนะ
เฮ้ย
เฮ้ยกูใจดีกูใจดีไอ้เหี้ย โอ้โหดูแล้ว
มึงแน่เลยวันนั้นกูเข้ามากูเห็นอยู่มันเข้ามาอยู่ในคอมมึงที่รัก
โอ้ โอ้เมื่อวานกูส่งเมื่อวาน
เออเมื่อวานกูเห็นมันเข้ามาอะไร Free Fire สักอย่างอะ แต่กูไม่ได้เอะใจกูคิดว่ามึงให้มันมาทำอะไรสักอย่างกับคอม
เดี๋ยวนะ เหมือนเหมือนเพชร
เมื่อวานไม่มันกูส่งสองวันเมื่อวานนี่กูก็ส่งแต่เมื่อวานมึงไม่ว่างเล่นไง
ไม่เหมือนเพชร
กูก็เลยมาส่งวันหนึ่ง
โอ้อย่างเฮียไม่บอกกูสักคำว่ามึงเอา
แล้วถ้าบอกก็มึงก็รู้ดิ
เออไม่ทำอย่างนี้วะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วมึงเป็นเฮียอะไรนะ ไม่ใช่เพชรมึงนะมึงจะร้อนทำไม
ไม่ร้อนได้ไงกูเคยเอาตัวมึงมาเล่นมึงด่ากูไงฮะกูโดนมึงด่าคา stream มึงจำไม่ได้เหรอ
มึงร่วมมือเฮียอะไรกันเนี่ยสัตว์ acting กันเลยเกินได้อีกเฮีย
อันนี้ลง
เฮ้ยถาวร
เฮ้ย เฮ้ย
ใช่ไหมอย่างนี้ถาวรปะ
เออถาวร
เอาได้เฉยเลยเฮีย
ของดีเลยนะ
ไฮไลท์เลยเนี่ย
เอ้ยอันนี้ก็ถาวร
เฮ้ยเฮียถาวรสองอัน
ใช่เหรอ
เฮ้ยเออนี่ไงมันไม่มีชั่วโมงบอกมาเห็นนะ
เออ เออ
เอ้า ไอ้เหี้ยได้เฉยเลยสัตว์เปิดเล่นๆกูเห็นมีห้ากล่องกูเลยใช้
เอามากดใช้ทันทีเลย
เนี่ยกูเกิดใช้ต้นดิ อ่ะลองดูดิลองดูดิ โอ้อันนี้ไม่ได้
โอ้เฮียเฮ้ยมันของดีนะเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยอย่างมา
เฮ้ยได้ได้ได้เผื่อได้ถาวร
พอได้ก็เหี้ยอะไรสัตว์
สามวันเอง
มีแค่กล่องเดียว
ห้ากล่องห้ากล่อง
เดี๋ยวไอ้สัตว์นี่มึงมาทำคลิปเปิดกล่องเลยทำ
อันนี้
เอ้ยถาวรเมื่อกี้
มึงมาแกล้งกูเนี่ยเออ
ถาวรเหรอ
มีอันนึงอ่ะเป็นชุดอ่ะ หุ่นกูจะเป็นอย่างนี้ ในวันข้างหน้ากูจะต้องอวบตอนนี้เหลืออวบ้กับนม
โอ้โห โอ อืม
ดูดิดูดิ
โอ้เกินไปเกินไป
เด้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  เอาไปถ่ายคลิปด้วย
เอออัดคลิปไว้กูเผื่อให้กูอยากเห็น reaction มึง
กูไม่หัวร้อนหรอกเพื่อนกลัวช่วงนี้คนเดย์
เออไม่หัวร้อนหรอก
เฮ้ย
มึงให้กูทำไม
ฮะ
เอาเข้าใจว่า
อย่าได้ทำไม
โว้ย
อย่าทำไม
เป็นเที่ยเลยโอ้เก่งมาหลังมึงเอามึงก็บอกกูบ้างไอ้สัสมึงก็เกรียนเกิน
โอ้นิดเดียวเพื่อนนิดเดียวไม่เป็นไรหรอก
ไม่เพื่อน ไปไปไป
นิดเดียวเหรอ
อ่ะ เออโอ้เกินไป มึง acting มึงจะกะกูฆ่ากันจริงๆนะเนี่ย
น้ำหน่อยน้ำ
รู้ไหมฝาน้ำฆ่าคนได้
ถ้าถ้ากูต่อยอันนึงอย่ากดนะ
ต่อยเลยซัดเลยเก่งมึงหยุดอ่านอะไรเฮียพอแล้วพอแล้วพอพอพอ
โอเคโอเคแค่นี้แหละ
วันหลังมึงทำอะไรมึงบอกกูนะ
เออได้ได้ถ้าบอกถ้าบอกกู
ถ้า ถ้าเอาไหมถ้ามึงใช้เพชรกูหมดกูซัดหน้ามึงหมดแล้วกูเห็นยังเหลือไง
เดี๋ยวพลัง
กูกูให้อภัยมึงกูให้อภัยมึง
อ่าถ้ากูใช้หมดก็ค่อย
ให้อภัยเข้าใจไหมให้อภัย
เฮ้ยเนี่ยไม่รู้ผมแกล้งไปมันไม่เหมือนแกล้งเลยเหี้ยเหมือนมันเล่นเหมือนทำเล่นๆอ่ะแล้วสำหรับคลิปนี้ผมว่าผมก็พอไว้เพียงเท่านี้นะครับ คงไม่มีอะไรเพิ่มเติมกับการแกล้งเกม Free Fire นะ การแกล้งของมันผมว่าผมใจหมดมันก็คงไม่หัวร้อนอ่ะแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ขอพอไว้เพียงเท่านี้นะครับคงไม่มีอะไรละสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมขอบคุณครับ เออเดี๋ยวผมว่าผมอยากได้คำแนะนำจากคนดูว่า ควรจะแกล้งอะไรพี่กาลินดีนะครับไม่รู้จะแกล้งอะไรแล้วมันหัวร้อนไม่มีจริงๆนะคือคนนี้หัวร้อนยากมากถ้าแกล้งแอนนี่แป๊บเดียวสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมไว้เจอกันใหม่บ๊ายบายคอมเมนต์แนะนำกันมาได้จ้ะ
So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm take, take, taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm take, take, taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't here to make friends.